เคล็ดไม่ลับเลือกหน้าต่างบานเลื่อนอย่างไรให้เหมาะกับบ้าน หนึ่ง ประเภทหน้าต่างเลือกใช้ให้เหมาะสม หน้าต่างบานเปิด คือ หน้าต่างบานพับแบบผลักออกไปด้านหน้า ที่สามารถเปิดใช้งานได้เต็มบาน ส่วนใหญ่นิยมติดตั้งบริเวณผนังบ้าน ที่ไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน เพราะการเปิดใช้งานต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ชนคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เมื่อติดตั้งใช้งานจะช่วยเพิ่มมิติให้กับบ้านได้มากขึ้น หน้าต่างบานกระทุ้ง คือ หน้าต่างที่มีบานพับอยู่ด้านบน มีทั้งแบบบานคู่และบานเดี่ยว เปิดใช้งานได้ไม่เต็มบาน จะเปิดใช้งานได้เพียง สี่สิบห้า องศา นิยมติดตั้งตามที่พักอาศัย เช่น คอนโดมิเนียม หน้าต่างบานเฟี้ยม คือ หน้าต่างหลาย ๆ บานต่อกันด้วยบานพับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหมาะกับบ้านที่ต้องเปิดโล่งและรับลม หรือต้องการใช้หน้าต่างบานเลื่อนกั้นห้อง หน้าต่างบานเลื่อน หน้าต่างที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เพราะมีความสวยงามเมื่อติดตั้งจะเรียบเนียนไปกับผนังบ้าน โดยการเปิดปิดจะเลื่อนไปทางด้านข้าง และทำความสะอาดได้ง่าย สอง วัสดุของหน้าต่างบานเลื่อนก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ วัสดุในการผลิตหน้าต่างบานเลื่อน คือหนึ่งในปัจจัยที่เจ้าของบ้านต้องเลือกเพื่อความคงทนแข็งแรง ในการใช้งานให้ยาวนานที่สุด สาม ติดตั้งใช้งานเหมาะสมกับห้องภายในบ้าน หน้าต่างกระจกบานเลื่อน ใช่ว่าจะเหมาะสำหรับการติดตั้งทุกห้องภายในบ้าน ส่วนใหญ่แล้วห้องที่นิยมติดตั้งหน้าต่างกระจกบานเลื่อนคือห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องทำงาน ห้องทานอาหาร ซึ่งเป็นห้องที่ต้องการมองเห็นวิวและบรรยากาศภายนอกมากที่สุดค่ะ สี่ ดีไซน์และสไตล์การออกแบบตกแต่งบ้าน หน้าต่างบานเลื่อนจะช่วยสะท้อนดีไซน์และสไตล์ของบ้านให้โดดเด่นยิ่งขึ้น หากเป็นคนที่ชอบให้บ้านดูโล่งโปร่งสบายให้เลือกหน้าต่างกระจกบานเลื่อนแบบสี่บาน เพื่อให้ห้องดูกว้าง เปิดรับลมได้มากกว่าหน้าต่างรูปแบบอื่นๆ หรือหากพื้นที่ผนังห้องไม่ได้กว้างมากนัก ก็อาจจะเลือกเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับแทนได้ค่ะ ส่วนบ้านที่ตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ เน้นการตกแต่งโทนสีเข้ม ก็อาจจะเลือกการติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อนที่ผลิตจากอลูมิเนียมสีดำ เพื่อให้โทนการตกแต่งบ้านชัดเจนยิ่งขึ้นและมีความแข็งแรงคงทนในการใช้งานด้วยนะคะ หรือหากเป็นสไตล์มินิมอลเรียบง่าย การเลือกใช้หน้าต่างบานเลื่อนแบบไวนิล โดยเลือกเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเดี่ยว เพื่อให้ง่ายในการออกแบบตกแต่ง และเลือกเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็เป็นทางออกที่ดีไม่น้อยค่ะ